เอาละครับผมตอนนี้คุยก็อยู่กับผมเดทไฟนะครับซึ่งตอนนี้เรามาเล่นเกมยูรินะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นฝั่งลิเบียนะครับลิเบียลิเบียครับผมก็ไปเริ่มกันเลยนะครับโอเคตรงนี้ผมจะปรับเป็นยากสุดเลยนะครับผมโอเคแลนดอมไปนะครับมาดูซิว่าเราจะเจอกับทีมอะไรนะครับผมโอเค Comrade, order received. Comrade reporting. For the Union. Da. Moving out. Order received. Order received. Order received. Comrade, moving out. Yeah, yeah, Concrete yeah. reporting. Da. Yeah, comrade, yeah, yeah. order received. Ready, comrade. Moving. We are all relocating operations. Moving. Pride of the working class.

มาปะทะคารลมกันเลยตอนนี้เดี๋ยวมันยิงอะไรของมันมัเอาหมาไปมาอีกสองตัวเอ้เดี๋ยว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 ,ยวมันมาตรงนี้เลยเหรอมันเฮ้ยโดนลังแกแล้วตอนนี้ ไม่ได้คุมอยู่นี่สสดงว่าไงาราเทียมมาด่วนโอเคโอเคได้ ตอนนี้เรากำลังปะทะคาลมกันนะครับหยุดตรงนี้เลยเอาซีเอาซีไว้ดันในแล้วกันะปะทะมันมันแค่คนเดียว เอาสิเฮ้ยเอามันฝั่งเดียวกับเราเลยมันลิเบี่อ่ะมอนกันว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาวะงอกเลยเดี๋ยวเราเล่นบ้างนะครับจะใช้โฟทกว่ากันแค่นั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยวก่อน

เราจะเข้าไปเดินแกนกลางของมันไหมลองดูสินั่นไงมาหนึ่งตัวหวนลนะ้นแล้มันเลย ตอนนี้รวยจัดครับโอเคมา ย็นย็นพวกยันดูเหมือนจะต้องสร้างบังเกอร์แล้วล่ะตอนนี้ปีปดกนเลย หลบตรงนี้กรับยิงลัวทิ้งนะครับเก่ยกับครับผม

มันเล่นใหญ่ล้ว่ะมันเล่นใหญ่เฮ้เฮ้นี่มันฐานมันทินของเรามันทินของเราแล้วโอเคไห Hello, hello, hello. Yazi. I'm expecting an house here. Soviet power Supreme. ease. They are the instrument. We'll soon be a westland. Come Sam, come Sam. The instrument of doom. Excellent. Yes, Comrade General. Rockets fueled and ready. Advancing to new location. ไ,ได้ครับผมได้วก่อนคือมันเล่นลัวๆเลยว่ะ

มาหลบอะไรตรงนี้ไ่อเปลี่ยนเป้าหมายด่วนเลย

สักสามโลแล้วกันนะจัดการดาวเทียมมันูมเพอนะครับยวลรงจะมาเล่นเป็นรถนี้แล้วกันไปไปเลยส่คันไปทีละคันดีกว่า ก่อนลักลอบข่าตรงนี้นะครับอือืสวยมันจะมีไฟฟ้าอยอะแถวนี้อได้อยู่ได้อยู่โอเคก็ก็ดี ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยว่ะแบทเทนแล้แนะมางมุมมาเอไว้ตรงนี้หน่อย,อยแต่คำเดียวนะครับแต่แตกแน่นอนครับบอกเลยแตกแน่นอน หมดจัดนะครับสวยไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอลิเบียนะครับ ไม่นีนะครับผมหายกับจุยครับผมโอเคมาอีกน <pod> ิดนึงก็น่าจะแบบถึงดานหนแล้วผมขอเข้าเป็นฝูงแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเอาเข้าไปทีละคันมันจะแบบมันไม่แรงนะไม่งีครับบังเกิดแตกครับตายหมดครับตายเรียบครับผมยาวครับ ใจมันสู้เคมายาวๆครับยาวๆมารวยครับรวยสร้างสาขาที่4นะครับผมมทางนี้ผมจะรอบเข้าตรงนี้เลยแล้วกันให้มันเป็นฝูงนะกำหนดโอเคไหมปุ่ม สิบครั้งน,นะครับไอ,อ,อ้แก่มาอุ้มหายครับผมโหล่ะครับตอนนี้โอ้ยเพลินลวครับตอนนี้เพลินลว ตอนนี้โรลล์ครับโรลล์ครับตอนนี้ครับต่อไปผมจะขอ30มสิบคันนะครับคือแบบไปบึ้มเลยนะครับเคยมีไม่มีนะครับเคยไปอุ้มโอ้ยเก็บแหกครับเก็บแหกโอ้ยโอ้ยพอเสร็จล็อตนี้ผมไปละ ออไปบึ้มตรงนี้เดียวได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงรวมกลุ่มกัน <c oughs> ไปสิเฮ้ยโอเคอแต่คันเดียวคือทั้งพวงอ่ะบอกเลยเห็นไหมโอเคมันก็ไม่คุ้มแถ่นะคื่จะมาถึงคื่างมัาถึงนะ กว่าเราก็เส like like ียเงินไปพอสมควรไปทีละน้อยดีกว่าเมื่อกี้เราวางแผนไม่ค่อยรอดพอเลยโอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วนะผมบอกกันเมื่อกี้ผมทำผิดพลาดด้วยว่ะก่อนนะขอแก้ตัวก่อนนะ My talk truck is launched. Arm for destruction. Moving to new launch site. Advancing to new location. More head climb. My truck is locked. Repositioning. Not too close. ฐานใหญ่เราเลยนะข้าเจ้าเอ้าทนไม่ไหวแล้วว่ะจริงจริงทนไม่ไหวโอเคถือว่าการล่นไม่ค่อยราบรื่นเท่าถือว่าการล่นไม่ค่อยรบื่นเท่าไหร่ I cast a deadly shadow, the apocalypse has begun. I cast a deadly shadow, eradicate them. The end is at hand, be patient. I cast a deadly shadow, taste your mortality. เต็มหมดเลยวะโอเต็มโอเครอสมุนยอมแพ้สะงั้นนะครับเอาก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับครบคุณครับที่เข้ามารับชมกับผม